ใครอ่ะ อ้าว ยายเหรอ มามา มากินข้าวด้วยกันมามา รู้ว่าใคร ยายนั่นเองมามา นะไม่ต้องเกรงใจเนี่ย กับข้าวนี่ นี่ยายไปกินเลยนะ ยายเอาไปเลย ใจนะจ๊ะ ที่ให้ยายกินข้าว ไม่งั้นยายหิวแย่เลย ขอบใจนะจ๊ะ ซุปหน่อไม้ดองจ้ายายไปกินสิอ่ะ เลยนะจ๊ะไม่ต้องเกรงใจ กินเลยกินเลย อันนี้อะไรจ๊ะ โอ้ แกงเขียวหวานปลาแซลมอน เลยนะจ๊ะกับข้าวตั้งหลายอย่างยายไม่ต้องเกรงใจ ฉันทำเองทั้งนั้นเลย หอมจังเลย อะไรคะเนี่ยโอ้น่ากินจัง อ๋อ ซุปหน่อไม้ดอง น่ากินน่ากินจัง แต่ยายจะกินแล้วนะไม่เกรงใจ อร่อยจังเลย แกงปลาแซลมอน แกงเขียวหวาน อืม อร่อย ใจนะจ๊ะ น่ากินมากเลย แกงเขียวหวานปลาแซลมอน เขียวหวานปลาแซลมอนยายก็กินเลยนะ อร่อยมากเลย ใจนะจ๊ะ ยายอิ่มแล้ว ยายกลับแล้ว ขอบใจนะจ๊ะ ขอให้เจริญเจริญรุ่งเรืองนะจ๊ะ ยายกลับแล้วนะจ๊ะ บ๊ายบาย วันหลังมาใหม่นะคะยาย โชคดีจ้า